สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะสอนการสร้างกราฟแท่งในรูปแบบอินโฟกราฟิกสำหรับคนที่เบื่อกับกราฟแท่งธรรมดาพื้นๆนะครับ เราก็แค่ใส่ลวดลายเข้าไป แล้วแทนที่เราจะไปหารูป ไม่รู้จะเอารูปแบบไหนดีนะครับ ก็ลองใส่ลวดลายเองนะครับ ง่ายๆ ตามที่คลิปนี้จะแนะนำให้ดูครับ กรณีที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วก็เลือกชุดข้อมูลแล้วก็ไปที่ Insert เลือก Cluster Column Chart ได้กราฟมาแล้วก็จัดรูปแบบพื้นฐาน โดยการที่ปรับขนาดลบสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งก็โดยกดคลิกขวาแล้วก็ delete ทิ้ง คราวนี้ก็มาเลือกที่ตัวแท่งนะครับ แล้วก็คลิกขวาเพื่อเข้าไปปรับ format เราจะเลือก gap size ให้เป็นสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเตรียมรูปเราก็จะวาดรูปเองนะครับ เริ่มจาก insert shape ที่เป็นสี่เหลี่ยมก่อน พยายามปรับขนาดให้เท่ากับรูปของกราฟที่เราต้องการนะครับ จะได้สมจริงนะครับ ออกมาจะได้พอดีพอดี ก็คราวนี้จะมาเปลี่ยนเอาเส้นออกนะครับ เส้นขอบไม่ต้องมี แล้วก็เปลี่ยนฟิลสีให้ตามที่ต้องการ แล้วอีกชิ้นหนึ่งก็สร้างเชฟที่เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา เอาเส้นออกเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยน fill ให้เป็นสีดำ ส่วน transparent ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมุนรูป แล้วก็จัดขนาดให้มันดูพอดี ได้ชิ้นที่หนึ่งแล้ว ก็กด Ctrl แล้วก็ลากออกมาจะได้ Copy ของชิ้นที่สองมา แล้วก็อันนี้ผมก็พลิกรูปนะครับ ให้มันสลับด้าน แล้วก็ตัวนี้ก็ให้มันสั้นกว่าชิ้นแรก ก็จะออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้ คราวนี้เราก็จะเลือกทั้งหมดโดยกดชิปค้างไว้ก่อน แล้วก็เลือกทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็สามารถคลิกขวา Copy ได้เลย แล้วเราจะเอารูปสี่เหลี่ยมที่เราสร้างข้างนอกนี่แหละ เอามาเติม โดยที่เราจะกด Ctrl V ลงไปเลย หลังจากที่เรา Copy มาแล้ว ก็จะได้รูปแบบตามนี้ที่ต้องการแล้ว เหลือก็เป็นการตกแต่งขั้นสุดท้ายแล้ว เราก็ปรับเรื่องของการแสดงผลการแสดงสีต่างๆ เช่น Plot Area ผมก็จะให้เป็นแบบใส เอาเส้นออก ตัวแกนก็เอาเส้นออกเช่นกัน แล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวขนาดของตัวหนังสือ ก็ทำเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาด แล้วเราก็จะมาเติม Data Label ก็คลิกขวาที่แท่ง แล้วก็เลือก Add Data Label หลังจากที่ได้ Data Label แล้วก็ไปเปลี่ยนขนาดเปลี่ยน สี ตามที่ต้องการ แล้วก็ตรงส่วนขอบบนก็อาจจะปรับ ลงมานิดนึงนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ รูปแบบของกราฟแท่งที่มีลวดลาย ไม่ซ้ำซากจำเจแล้วนะครับ ก็ไปลองปรับใช้ดูสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ